33,000มาตัวเปล่าขายไปวันนั้นเหรียญ
นะ แต่ถ้าวันนี้นะพี่นะ 35,000 บาทนะครับเดินหน้าให้โดยที่ไม่ลังเลนะครับไม่มีถอยหลังนะครับ บล็อกลาแตกนะวันก่อนนะมี เขาเรียกว่าเพจพระคุณภาพเพจหนึ่ง
อืม
70,000 ลาแตก
อืม
นะครับจะบล็อกไหนนิยมไหนนะครับก็จะสร้างพร้อมกันนะครับโดยนะครับ ท่านพระอาจารย์นำชินวโรนะครับแห่งวัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงนะครับผู้ซึ่งนะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่9เนี่ยครับเวลาท่านเสด็จนะครับไปที่ทางใต้นะ จะต้องแวะหาเป็นประจำ
ครับ
นะครับเป็นตักกศิลาเขาอ้ออีกหนึ่งท่านเลยล่ะ นะครับท่านจัดสร้างพระนะครับไม่มากนะครับมีเหรียญรุ่นแรกมีรูปหล่อ
อืม
นะครับที่เล่นหากันก็มีประมาณนี้เท่านั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับที่เด่นชัดเลยนะ เขาโดน M16 นะครับถล่มนะครับ ไม่เป็นไร นะ บ่งบอกว่าแคล้วคลาดมากๆนะครับ M16 นะพี่นะ ถ้ามีใครดูหนังนะครับคุณฉลองนะพี่นะ
อืม
พี่ฉลองไม่จิตภักดีนะ
เขาเล่นนะ
ไม่ใช่โดนปืนยิงยังตายไปในหนัง
ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไรออนำแฟนออนำไม่เป็นไรไง M16 ด้วยไง
อ๋อ
นะครับนี่ นะ 35,000 บาทเดินหน้าครับพี่ชายรับไม่ได้ครับ ปักเขาขึ้นมาครับคุณวาทยุทธนะมีใบเสร็จสมาคมนะครับ ขออนุญาต
สวยมากๆนะสวยจริงๆนะ
นับ
แล้วเหรียญนี้ไม่แพงนะอาจารย์พร้อมเลี่ยมทอง
5ครับพี่ครับ ไม่แพงครับ
พร้อมเลี่ยมทองนะพี่นะ
เลี่ยมทองเรียบร้อยแล้ว
มีใบเซ็นสมาคมเรียบร้อยนะครับ
นะครับก็
พร้อมใช้ พานี่ผิวยังกับแผ่นดิน อาจารย์มันแผ่นดินแบบอาจารย์ลองดู
ใช่ครับ
มันแผ่นดินเลยแบบวาววับเลยอะเหมือนเดิมนะ
นะครับ นี่นะ พี่ดูนะพี่นะ
ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ผมบอกให้
เป็นราคาที่มีเหตุมีผลนะครับ 35,000 บาทนับ4ครับพี่ครับ นี่พี่ดูบล็อกสายฝนนะครับ 35,000 ตอนนี้แล้วก็ นับถอยหลังไปที่4แล้ว นะครับหน้าหลังดีนะครับ ไม่มีอะไรให้ติเตียนนะครับ ขออนุญาตนะครับนับ3ครับพี่ครับ เป็นเขาเรียกว่า เราไม่ได้มาบ่อยนะพี่นะนานๆที่จะมีมานะ แล้วก็บทจะไม่มีนี่ก็ไม่มีเลยใช่ไหมแอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เหรียญนี้สวยสวยผมบอกให้
แล้วก็ สวยงามนะครับห่วงหูเดิมอยู่ครบ นะครับ 35,000 บาทนับ2ครับพี่ครับ นี่ นะครับโด่งดังมากๆนะครับจนลงหนังสือพิมพ์นะครับ M16 นะครับไม่ระคายผิว นะครับ เด่นมากในเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน นะครับพุทโธน้อยพิมพ์เล็กมีไหม มันน่าจะมีได้ไปไหนพี่
เรา ไป
จำไม่ได้
เยี่ยมไหม ผมให้ไปกล่องไหมวันนี้เอาไปปะ
ให้ใครไปไม่ได้ไม่ผมไม่รู้หรอก
ไม่มีเหรอ
36,000 บาทนับ 2ครับพี่ครับผมไม่รู้อยู่ตรงไหนหรอพี่
ทำไมมันอยู่ที่นี่
นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ36,000 บาทนับหนึ่งครับพี่ครับ อนำผม นี่นะ ขนาดเฮียพี่เฮียช่องเขา
อืม
ตัวเปล่าเข้าไปเท่านี้เลย
เนียนนะ
ตัวเปล่า บล็อกอะไรไม่รู้แหละแต่ตัวเปล่าไปเท่านี้
อืมต้องมีแล้วล่ะเห็นขนาดนี้นะสวย
ขออนุญาตนะครับนับศูนย์ครับพี่ครับ ส่งพร้อมไปสู่สมาคมนะครับ สายตรงเนี่ยพี่รู้ไหมเขาลองเลยดิ
ทำไมอ่ะหน้าเหรอราคาหน้าเหรอ
ใช่ ดังแกดังในพัทลุงเลยดิพี่
ขนาดนี้
เขาแคปไว้
เอาเหรอก็เป็นคู่มือในการขายเขาไงต่อไป
เขาบอกว่านี่นะคนส่วนกลางอยู่เท่านี้นะอะไรเงี้ย
เออ
นะครับขออนุญาต
อันนี้คือ อาจารย์บอกให้เขาฟังรุ่นเลยนะเหรียญรุ่นนี้ รุ่นพี่ที่ผมเคารพ
เนี่ย
ขายไป50,000 บาทตัวเปล่า
ขออนุญาตนะครับ
ภาคใต้ต้องย้องต้องร้องอ่ะ
พิมพ์ปิดครับพี่ครับ ผมส่งสัญญาณเขาว่าปิดออกไปแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับเหรียญอาจารย์นำบล็อกสายฝนนะครับเลี่ยมทองมีใบเซอร์ นะครับ แล้วก็ไม่แพง จริงๆนะครับ
จริงจริง
จริงๆนะครับ ราคานี้ไม่มีจริงโจ้
จริงจริง
นะครับ ออสเตรเลียนะครับแต่ต้องราสั่นสะเทือนนะ
ต้องอะไรเทือนปะ
ลูกจิงโจ้เด้งออกมาไง
อืม
อ่ะเมื่อยนะครับเอ้ยไม่ปิดสักที
ปิดไปแล้วครับ
นะ ผมหยิบน้ำเลยน้ำผมไปไหนวะ
น้ำอะไรครับคุณโน้ตผมไปหยิบให้ครับ
น้ำเปล่ามาให้
ให้หยิบให้เจ้านายก่อน
หยิบให้เจ้าหน้าที่ไหม
อันนี้ไงชุดนี้โอ้ยนี่ไงหลวงปู่ทวดโทษที เพิ่งเห็นว่า
ล่น
วอจุดครับ
เขาถึงบ้านแล้วพี่วันพรุ่งนี้แล้วกัน
เอาก็ลองดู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  เดี๋ยวผมหายอยู่เนาะ
ดูในบอลจุดพี่
โอ้โหจานนี้องค์สุดท้ายแล้วหมดแล้ว
หลวงปู่ทวดนะครับมีตรงนี้ นี่ไฟไม่ได้นะมันเป็นแปลกๆวะเนี่ย
นะกองบัว
ก็ผมรู้สึกได้เลยที่มันจะชัดกว่านี้มันจะไม่ค่อยสะท้อนไหม
นะ
แต่โทรศัพท์หนูก็ชัดนะ
หลวงปู่ทวดนะครับ
ปะกล้องเนี่ยใช่ปะ
พิมพ์วอจุด
ผมว่ามันมืดมากกว่า
นะครับ
เออชัดนะผมว่ามันมืดนะ
หลังหนังสือเล็กนะครับเลี่ยมทองอย่างดี
ชัดเจ๋ว
ตีไว้แอดมิน
แสงนิดนึง
ตีไว้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็ได้เกิน30,000ขายได้อ่ะ
เอ้า ถูกอะไรเลย
ก็เกิน30,000จะขายให้ไงถ้าใส่มา
พี่ชาย
ดึกแล้วไง
นะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติสวานะพี่นะ
สวยปะล่ะคุณว่าสวยปะล่ะ
30,000 บาทพิมพ์มานะครับแต่เป็น30,000แบบมีเหตุและมีผล นะครับพระ
มันไม่ได้อยู่แล้วปะถูกปะล่ะ
นะครับเป็นพิมพ์วอจุด นะครับอาจจะไม่ได้สวยแชมป์ นะครับแต่ว่าได้เดิม นะครับแล้วก็ได้ หลังหนังสือเล็กปี05นะครับเป็นปีที่ทางวัดช้างให้นี่ ออกวัตถุมงคลเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะสร้างเป็นรุ่นสุดท้ายในตอนนั้นนะพี่นะในณขนาดนั้น
ครับ
นะครับจึงเป็นที่มาของรุ่นพินัยกรรม
อืม
นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมที่สุด ต้องใช้ว่าที่สุดเลย the best เลย
ครับ
ของวัดช้างให้ นะครับ 30,000 บาทต้องเดินหน้าเท่านั้นพี่ชายเพราะว่ามีใบเซ็นสมาคมให้นะน้องขออนุญาตเปิดการ์ดนะระหว่างนี้นะระหว่าง ที่พี่ๆนะครับง่วงเหงาหานอนนะ
ครับ
ครับ 25,000 ยอมก่อนพี่ชาย นี่นะ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือเล็กวอจุด นะครับ05ช้างให้ นะครับนี่ นะ พี่ชาย ให้น้องเถอะ 30,000 เดินหน้าไปนะ 25,000 เรียนตามตรงนะครับเดินให้ไม่ไหวนะครับเพราะว่า
ครับ
วอตันนะครับ ยังซื้อเกินเลย
อืม
ไม่มีทองนะ
ใช่ใช่ใช่
มีวอจุสนะพี่นะ ท็อปที่สุดแล้วนะครับ
ตัวท็อปเลย
รับประกันได้ว่าไม่ใช่ท็อปที่เขียนนี่นะครับขายรูปผมแน่นอน นะท็อปที่สุดแล้ว
ครับ
27ได้ไหมเดินหน้า
ไม่ได้ ไม่แพงคุณก็รู้
ใช่
ไม่แพง
ผมก็ต้องถามคุณไงวันนี้คุณเป็นคนตัดสินใจไง
คุณก็รู้มันไม่แพง
เมื่อสักสมัยนะครับเมื่อสัก3 ปีก็ได้
ครับ
ผมซื้อวอตันมานะ 33,000ยังอยู่ในกระเป๋าผมอยู่เลย
อ๋อ ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ในกระเป๋าผมอยู่เลย นะ 27,000ยังไม่ได้นะครับพี่ๆครับต้อง 30,000 จริงพี่ชาย
30,000นี่ยังจริงเลยนะอาจารย์
นะครับ
จารย์ทอง 10,000
ทอง 7-8 พันมีแน่
เอาตีไปหมื่นนะ พาวอจุดอะอย่างน้อยสตาร์ทเลยนะต้องมี25 28อย่างน้อยๆเลย
นะ
แล้วผ่าคมขนาดนี้นี่หน้าหนูปะเนี่ย
วอนจุดเฉย
2,000อาจารย์
ปักก็ขึ้นมา
สู้ไป สู้ไปสู้ไป ถือว่า
คำสั่งนาย
แจกก่อนนอน
นะ ถือว่าเป็นคำสั่งนายนะ
นี่ก็ช่วงเวลาท้ายๆของเราละ5 ทุ่มอย่างน้อยพี่ก็ผมชอบนะคนสู้ผมชอบนะนั่นนะ ขาดทุนยังชอบเลยนะ
อืม
ขอให้สู้เถอะ
คำสั่งนายนะครับบอกว่าให้เดินหน้านะ นายผมนะครับ แรกๆนะครับก็อาจจะแข็งบ้างนะ
ครับ
ตอนนี้อ่อนแล้วนะพี่นะเหมือนแป้งนะต้องโดนแช่น้ำก่อนนะ
นี่ก่อนต้องแช่
แล้วก็มาทุบทุบ
พี่นะ
น้ำก่อนนะ
ทุบทุบ
ครับขออนุญาตนะครับนับ5ครับพี่ครับ ผมก็แซวไปกันนะพี่ครับเพราะว่าจะได้แบบสนุกสนานกันนะพี่นะไม่ตึงเครียดนะครับ
ตรงนี้คมดีนะคมจริง
28,000 บาทนับ4ครับพี่ครับ รับประกันนะครับไม่ผิดหวัง นะครับพระแท้ดูง่าย นะครับเป็นหลังหนังสือเล็กพิมพ์บอจุด นะครับหลวงพ่อทวด แห่งวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ หนึ่งเดียวนะครับพระนะครับ แท้จึงทันนะครับ เป็นรุ่นที่พระครูวิเศษบนทีมจัดสร้างนะครับแล้ว พระแต่ละรุ่นที่ออกมานะครับไม่ใช่ว่าอาจารย์ทิมเนี่ยท่านจะซีซัวจัดสร้างนะ หลวงปู่ทวดนะท่านจะมานิมิตให้จัดสร้าง
ครับ
นะครับว่าจะต้องเป็นรูปลักษณ์นั้นรูปลักษณ์นี้แล้วท่านถึงออกแบบนะแอดมิน
อืม ครับ
ประวัติเขามีนะ 28,000 บาทนับ3ครับพี่ครับ ถูกจริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรถือว่าส่งต่อความสุขนะให้พี่ๆนะครับพี่ทนดูน้องนะพี่นะ 28,000 บาทนับ2ครับพี่ครับนี่พี่ดู หน้าตานะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ ราคานี้คุณรู้ไหมว่าเท่ากันอะไรรู้ไหม
เท่าไหร่ครับ หนังสือใหญ่เอ้ย08หนังสือใหญ่
08ตั้งใหญ่
เออ 08หนังสือใหญ่
นะครับ 28,000 บาทนะครับนับ1ครับพี่ครับ
อือหือ
มาเถอะครับ พี่ๆของผมนะครับ คุณท่านทั้งหลายนะครับผู้มีอุปการะคุณของผมนะครับ ทนได้ก็ไม่ต้องใส่นะพี่นะ แต่ผมบอกเลยว่าถูกมาก 30,000 เนี่ยผมก็อยากจะซื้อเลยนะ เพราะผมซื้อในกระเป๋ามา 33,000 ตัวเปล่า
ตัวเปล่า อันนี้ทองดีด้วย
ตัวเปล่าเล่าเปลือย
อันนี้ทองดีด้วยนะ
นะครับ 29,000 บาทนับ1ครับพี่ครับ มีใบเซอร์สมาคมนะครับ นี่ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะพี่ดู นี่ นะครับ ก็ 29,000 ก็ 29,000 นะขออนุญาตนับ0ครับพี่ครับ จี๊ด นะครับ
ดีปะ
ต้องใช้ว่าจี๊ดมากๆราคานี้
ครับ
นะครับวอจุด
อืม
30,000นะครับ วงหว่างก็วงหว่างเถอะครับพี่ครับ นะครับ รับประกันได้ว่า
ไม่มีทางได้
พันทิพย์ชั้น3นะ เดินหากันให้ควัก
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับพิมพ์เป็ดครับพี่ครับ เนี่ยไปเล่นแล้ว จงเขาเรียกว่า นี่นะ ยินดี สุดๆ
สุด
30,000อาจารย์แชมป์ร้อง
ลองมา ถึงต้องลองมา
นะครับ ร้องแล้วแน่นอนนะครับ
ถึงต้องร้องขอชีวิต
แล้วก็ เดี๋ยวไปก่อน
ถึงก็ต้องร้องขอชีวิต
กลัวแล้ววันนี้พอแล้ว
กลัว
กลัวแล้วนะ มาพี่ชายอันนี้ไม่จบนะตกลง
ไม่จบครับ
มา
ส่งท้าย
ขายโชว์เลยวันนี้ เท่าไหร่ก็เท่านั้นล่ะ
นะ
นะ เพราะว่าไม่มีทุนเจอที่บ้าน
อืม เดี๋ยวที่บ้านอีกแล้วนะ
ก็อันนี้ขอจำได้ที่ซื้อแมวมาจาก
อืม
ที่ว่าขาดเลย
อ๋อ
ค่อยๆเอามาเลี่ยมเดียวทีละนิดทีละนิด
อ๋อ จำได้จำได้จำได้
วางไว้ก็อยู่เยอะเนาะ
อืมชุดนี้จำได้
จำได้มาที่ซื้อแมวมาก่อนที่ว่า
จำได้จำได้
พี่ครับหนุนหน่อยหนุนหน่อยใช่ไหม
กระโดดไปเรื่อยเลย
หนุน หนุน
พี่ชาย ลีรา25พุทธศตวรรษนะครับ ก็ ผมนะครับ ไม่อยากจะนะ 4,000 นี่พระอะไรพี่ชายพี่ชันใจกับน้อง
อันนี้นะมั้ง
ใช่เลย
ไม่เหลือ
มาผมว่าผมจะเริ่มต้อง 3,000 หน่อย
เอาละ
ใช่ว่าเพิ่งเอาขึ้นมาเองนะเนี่ยภาพมันเพิ่งขึ้น
ไม่ครับปากขึ้นมาไม่ใช่ ก็นะครับ25พุทธศตวรรษนะครับ เป็นพระนะครับที่เขาเรียกว่าปลุกเสกนะครับดีที่สุดประเทศหนึ่งของประเทศไทยที่ได้รับการบันทึก นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พระเครื่องเนี่ยออกทีวี
อืม
นะครับในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ เกจิคณาจารย์นะครับทั่วฟ้าเมืองไทย นะครับ เป็นพระพุทธลีลา25พุทธศตวรรษเนื้อตะกั่ว นะครับเลี่ยมทองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ 3,000 พิมพ์มาพี่ชาย หรือว่านับไปเลย 4,000
ได้ครับไปเลย
นะถือว่า 4,000 พี่เข้าไปไม่ได้หรอ
ใช่ป่ะของพี่เขาป่ะ
ใช่ก็เราไม่ได้หยิบอะไรเลยไหม
เออโอเค
นะ
เดินตามอะไรตามนั้น
ขออนุญาตนะครับนับ5ครับพี่ครับ นะ ได้ 4,000 นะครับก็ยินดีด้วยนะครับไม่แพง
เพราะว่าเลี่ยมทองก็จะเกินแล้วไหม
นะครับเพราะว่ามีนะครับ นักทัศนาจรท่านหนึ่งนะ เขาส่งอยู่นะพี่นะองค์ 2,500 ตัวเปล่า
อืม ครับ
นะครับ ก็ทองนะครับประมาณ
ครับ
4,000 นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะนับ4ครับพี่ครับ บ้านๆเลย นะครับ 4,000 นับ3ครับพี่ครับ นะครับ คือถูกหรือแพงนะครับต้องให้พี่ๆเป็นคนตัดสินใจนะพี่นะ บางครั้งนะครับผมก็คิดว่าถูกมากแล้วนะพี่นะ
อืมยังถูกกว่าที่หลังอีก
แต่ว่านะพี่นะแต่ว่านะครับ พี่ๆนะก็ยังไม่อยากได้กันเลย
ครับ
นะครับผมก็พยายามนะพี่นะ พระนะครับจะถูกจะแพงนะครับอยู่ที่คนสองคนนะครับ ต่อให้ผมบอกว่าถูกนะครับถ้าพี่ไม่อยากได้พี่ก็ไม่ซื้อ
อืม
นะครับแต่บางองค์นะครับเห็นไหมครับยกขึ้นมานะครับ เท่าไหร่ก็ได้เพราะเขารู้สึกว่าเขา มีคุณค่าครับ
อืมเขาชอบเขาถูกใจ
นะครับ 4,000 นับ2ครับพี่ครับ ไม่มีฟันยางให้กัดแล้วครับพี่ครับ ต้องพักให้น้ำนะทุกวันนะ
อืม
นะพี่นะ 4,500 บาทนับ1ครับพี่ครับ นะครับมวยเจ็ดสีนะครับยังไม่มีคนดูเลยครับทุกวันนี้เขากลัวโควิด
มีปะ เอาแล้วเขาดูอะไรทีวีอ่ะ
ต่อยแต่มวย ต่อยแต่มวยไม่มีเสียงมันจะสนุกได้ไง
แปลว่าอะไรวะ
ไม่มีเสียงเชียร์ไงไม่มี
ไม่มีเสียงเชียร์ไง
อ๋อมีต่อย
คนดูรอบข้าง
มีต่อย นะครับ 4,500 บาท ส่งฟรี EMS นะครับขออนุญาตนับศูนย์ครับพี่ครับ แต่ไม่เห็นมาเลยได้แมว
นะหรือว่า
ไปอยู่เชียงของเปล่า
ไปซะละ
หรือเขาไปเฝ้ารังมะม่วงแล้ว
นั่นเลย
ไม่รู้ไม่เห็นเลยเนี่ย นะครับ
นึกว่าอยู่ห้างอื่น
4,500ไม่มีหรอก มอไซค์ก็ไม่เห็นขับ
เมีย
แล้ว
นะครับ
ก็ไม่อยู่
บอกไปขับวินมาแล้ว
นะ
เมียก็ไม่อยู่ลูกก็ไม่อยู่
ไม่อยู่นานแล้วหลายเดือนแล้ว
เฮ้ยผมเห็นอยู่ไม่นานนะ
ไม่อยู่แล้ว
พี่ไปขนาดไหน
เออว่ะนาน
นะครับตอนนี้น้องนับศูนย์ไปแล้วนะครับ ก็ ใครได้ไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับราคานี้นะครับ
ครับ
ผมบอกแล้วว่ามีคนต่อนะครับประมาณ100 กว่าคน
อืม
ไม่มีใครให้
ครับ
นะครับแต่วันนี้ผมจะขายละขออนุญาตพิมพ์เป็ดครับพี่ครับ นะครับ ผมส่งสัญญาณออกไปแล้วนะครับขึ้นใครนะครับก็เอาไปนะพี่นะ25พุทธศตวรรษ ที่ราคาเบาที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทย
ครับ
นะครับท่านได้อยู่ที่นี่นะครับ
นี่เลี่ยมทองด้วยนะ
ร้านผมเนี่ยนะครับ
อันนี้ไม่ได้ตัวเปล่าแล้ววันนั้นผมตัวเปล่าเลี่ยมพลาสติกอะ 3,000เลยซื้อมา
นี่นะ
ไม่รู้นึกอะไรอยู่เหมือนกัน
นี่ นะครับ
นี่เลี่ยมทองเลยนะ
เดิมๆนะครับขึ้นใครก็ ขอบพระคุณมากยินดีด้วยนะครับเพราะว่า ราคาที่พี่ใส่มานี่เขาต่อประมาณ100 กว่าคน นะครับ โกโกวานะราคานี้นะ
บอกโกวาเลยนะ
โกโกวาแน่นอนนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ครับ ก็ สมเหตุสมผลนะวันนี้
ครับ โกโกวาต่อ
ก็ จะตอบไหม
ไม่รู้พี่เขาอยากได้เลยปะล่ะ
ก็
พี่เขาอยากได้ปะล่ะ
เดี๋ยวผมให้เวลาสัก5 นาทีแล้วกันนะ
พี่ลองดูเผื่อชอบเลยไหม
สำหรับพี่ๆนะครับที่ยังอยู่ในหน้าเสือนี้นะพี่นะอยู่หน้ากระดานนี้นะ อยู่ในลายนะครับลายของการผลิตตอนนี้นะวันนี้ นะครับมีนะครับ มีปากน้ำนะครับที่ เบาบางนะครับรุ่น4นะครับ มีท่านเจ้าคุณนอนะครับนี่บล็อกตา2 ชั้นนะ นิยมที่สุดนะครับ ยังเยียคำเดิมนะ22,000 บาท
ครับ
นะครับเปิดไว้นะพี่นะ หลวงพ่อเนื่องนะครับ ยังอยู่ นะครับ พี่นะ แล้วก็ นักกล้าม 4,000 รุ่น4ไม่มีนะพี่นะ 4,000 รุ่น4คืออันไหนพี่ชายปักน้ำเหรอ
ปากน้ำอ่ะ
ไม่ได้นะพี่นะ
เลี่ยมทองนะเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย
นะพี่ชายนะขอบคุณมากนะ
ต้องขออนุญาตยอม
อันนี้เขาเรียกอะไรครับอะไรนะหันข้างเลยเนาะ
ข้าง
กูลืมเลย หันข้างเนื้อนวะ นะครับวันนี้ อริยสงกรานต์กูเยอะพิเศษนะ กนกข้าง นะครับนี่วันนี้เติมไม่หยุด
กันออกข้างอ่ะ
ฉุดไม่อยู่นะ มา แล้วก็เนี้ยครับ ปู่ทวด06 10,000
อะไรเอ่ยปู่ทวดสุดคน
ของพี่ยักษ์กันเนี่ยเปิดดูที่กี่บาท
โอ้เกินไม่มีทางอาจารย์
เปิดดูก่อน
มันไปไม่ได้ พาเปล่า12,000 13,000เต็มก็ต้องซื้อ มาที่เดิม
หมื่น พี่ชาย
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างนี้นะครับพี่ชายว่า
อาจารย์คิดง่ายๆนะ
แอดมินผมนะครับ
พิมพ์ปิดตายองค์ละ4,000เลย ถูกปะนี่พิมพ์ปู่ทวดนะเอาพิมพ์ปิดตายเขาดิเผื่อเขาอยากได้ขององค์อ่ะ8,000นะขององค์
พี่ว่าได้ปู่ทวดก็ทำมาตั้งแต่แรกแล้วไม่เอาหรอก
ขออนุญาตยอมเลย
ยอมก่อนนะพี่นะ
ครับ
ครับ มาที่ยังมีในเขาเรียกว่า destination นี้นะพื้นที่นี้ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะพี่นะน้องก็จะขออนุญาตนะพี่นะ
กินบอกแล้วกันเนอร์
นะครับเพราะว่า
ไปกินลาบดีกว่าใช่ไหม
ไม่เอาครับ
เผ็ดๆเลยกินอะไรเผ็ดๆวะ
โอ้ยังเผ็ดไม่พอแต่ไม่ได้กินข้าวเกาเหลาเผ็ดไม่พอพี่
เผ็ด มันไม่มีอะไรผิดพริกเลย
ไม่ได้ใจพี่
เออไม่เลยพริกเลย
นะ ค่ำคืนนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะพี่นะไลฟ์สดนะครับ
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับฝากติดตามนะพี่นะนักกล้าม
มากินตับกันต่อได้
5,000 นักกล้ามมันบล็อกนิยมพี่ชาย
อะไร
ไม่ได้
น้องอยากจะขายอยู่นะแต่ว่าไม่ได้จริงๆนะพี่นะ อันนี้บล็อกต่อยาวมั้ง
ต่อยาวหรือต่อสั้น
ต่อยาว
เลี่ยมทองปะ
ใช่ต่อยาวนะแต่ว่า
หาเลี่ยมทองจะไปขายยังไง5,000กันเลย มาที่เดิมแล้ว
ต่อยาวนะ ตัวเปล่าอยู่ประมาณเนี้ย
รู้แล้วเราขอเขียนไอ้มันบอกอยู่พี่ชาย อันนี้นะพี่นะ เป็นบล็อกต่อยาวนะครับแล้วก็แชมป์เลย นะครับแชมป์ประเทศไทยเลย
6,000
นะครับไม่ผิดหวังนะพี่นะแต่ถ้าพี่อยากจะได้นะพี่นะ ก็ ผมนะครับ เขาใส่มาสองท่านแล้วเด้ส่งท้ายแล้วกัน
อะไรอ่ะ
เท่าไหร่ก็เท่านั้นละ ปักก็ขึ้นมาครับผมตัดสินใจเองขาดทุนเก็บตังค์ผม
โอเค
นะ
ขาดทุนแล้วล่ะอาจารย์
ได้เก็บตังค์ละ
ทั้งทางเลยวันนี้บอกเลยทั้งทางเลยวันนี้
ฮะ พี่ชายนะ นี่นะครับ ผมจะให้พี่ดูนะครับว่า เวลานะครับนักทัศนาจรนะครับเวลาเขาไปซื้อพระนะพี่นะ หนึ่งนะครับผิวม่วงๆนี้นะครับหยิบมาก่อนเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็พระนะครับวันนี้นะครับผมเคยไปถามนะครับ สายตรงนะครับท่านหนึ่งนะครับนามสกุลตลิ่งชันนะ เขาตีตัวเปล่านะครับ 9,000 ยังไม่สวยนะผมเลยนะวันนี้
ใช่ใช่ใช่
นะแต่ของน้องนะครับเลี่ยมทองเรียบร้อยนะครับ จบเท่าไหร่เท่ากันนะพี่นะขออนุญาตนะครับนับ5ครับพี่ครับ ตรงนี้นะครับลูกน้องเก่าเขาให้มาขอซื้อเลยนะเขาจะไปทำคลิป นะ ลูกน้องเก่าเขา นะแล้วก็ไปพิมพ์ต่อยาว นะครับ มีงานประกวดนะครับ ไปส่งนะครับได้แบบสบายๆ
หายากนะสวยขนาดนี้นะ
นะครับ นะครับเพราะว่าเรานะครับไปแบ่งนะครับ นักสะสมท่านหนึ่งนะครับที่เขาเก็บไว้นะครับ อย่างยาวนานเมื่อก่อนเขาซื้อมาเป็นหมื่นนะ นะครับแต่เราก็ไม่ได้ซื้อเขาถูกนะพี่นะ
ครับ
ขออนุญาตนับ4ครับพี่ครับ 8,000 บาท ทองนะครับประมาณ 4,000 นะครับ พระนะครับวันนี้สายตรงนะครับตี 9,000
ผมว่าต่อไปอ่ะตัวพระแบบนี้องค์หนึ่งต้องมี20,000 กว่า
นะครับ สายตรงที่ว่านะ
ต้องขึ้นไปเทียบกับเลยนะต้องไม่ขึ้นไปเทียบกับหลวงพ่อคูณ17รุ่นเนี้ย
ครับ นี่นะพี่ดู
ดูดีกันนะไม่จาง
หน้าหลังนี่สมบูรณ์
นะ ศักดิ์ศรีหลวงพ่อคูณ17นะรุ่นเนี้ยผมบอกให้
นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ มองก็รู้ว่าคือเจ้าคุณนอ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่า
เป็นเหรียญที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลย
เอกลักษณ์นะครับนักกล้ามนะครับ 8,000 นับ3ครับพี่ครับ มาเถอะครับขออนุญาตนะใส่มาเลยพี่ชายจะได้ข้ามมากุเต๋
ไปไม่ได้สรุป
ไม่ไป
อะไรวะ
นะครับ
ลาบเป็ดไหม
8,000 นับ2ครับพี่ครับ
อาจารย์ลาบเป็ดเป็นไง
ที่ไหน
แถวนี้นะ
ที่ไหนล่ะ
แถวนี้นะ
ต้องบอกพี่กัด
ปากซอยก็มี
นะ
ออกไปเลี้ยวขวาอยู่ขวามือเลย
เขาปิดแล้วมั้งป่ะเนี่ย
โอ้โหด่านปิดตีแค่ตี 4 ตี 5เป็นคนเต็มเลย
ไม่เอาอ้วนไม่เอา
ไม่เอา
ลาบเป็ดมันก็กินข้าวเหนียวดีวะ
คนเยอะไป
นะครับ นี่พี่ดูผิวพรรณนะ ผิวพรรณวันนะนับ1ครับพี่กับ พิมพ์ต่อยาว นะครับราคาก็ต่อสั้น นะครับ
ต่อสั้นนิยม
แล้วก็ ถูกจริงๆนะครับ
ถูกแบบไม่มีอะไรเจือปน
ขออนุญาตนับ0ครับพี่ครับ
นี่บอกอะไรเนี่ย
นะ
บอกอะไรเนี่ย บอกตัวหนังสือตาใบ ใช่ปะข้างหน้าข้างหน้า
ใช่ครับ
มันสุดว่ะ
มีเป็น10บล็อกอะ
จานท็อปมันสุดว่ะ
นี่นะครับ ดูง่ายแบบ เขาเรียกว่านะครับพี่ๆนะครับ ท่านใดนะพี่นะที่เขาเรียกว่า
ครับ
ชื่นชอบ
ไม่มีความสามารถนะครับในการดูพระ
ครับ
นะครับชิ้นเนี้ย
เอาไปเป็นตัวอย่างได้ไหม
คือตอบโจทย์สุดๆเลยชิ้นเนี้ย
ได้ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าพระเขานี่ 100%
สวยจริงๆนะเหรียญนี้สวย
99% แล้วกัน
มากๆสวยมากๆเหรียญนี้สวยมาก
หักเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ แล้วก็ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ
ครับ
พี่จะไปเอา
ๆที่ไหนครับ
เขาเรียกว่าที่ไหนนะด้วยความเคารพนะพี่นะแล้วก็ คือแบบคุ้มแบบโคตรๆอ่ะพี่
โคตรโคตรด้วยนะ
นะครับเอาเป็นว่านะครับ ใครนะครับที่ดูไม่แท้นะพี่นะพี่ก็ เอาพายเข้าไปเลยนะแล้วมาตังเกินที่ผม 1.5 เท่า
ครับ ครับ
นะครับขออนุญาตพิมพ์เป็ดครับพี่ครับ คือดูง่ายสุดขีดนะพี่ครับใช่ไหม
ง่ายครับ
นะครับผมส่งสัญญาณไปแล้วนะครับขึ้นใครก็ยินดีด้วยนะครับคือว่าถือว่าเป็นเขาเรียกว่า the last day วันนี้ นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตาม จบเจ้าแมวหรือราคานี้ นะครับไม่แพงหรอกครับผมบอกเลยว่าไม่แพงนะเพราะว่าเพื่อนผมนะครับที่เป็นนักทัศนาจรนะเขาจะมาขอซื้อหมดเลยวันนี้
ครับ
นะขอบพระคุณมาก
นักทัศนาจรแปลว่าอะไรวะ
เดินสนามไงทัศนาจรเลยชมเดินสนามไง
อ๋อ อ๋อ เฮียชมเหรอ
นะครับ
เดี๋ยวชม
ปิดที่ 9,400 นะ
ครับ
คือเฮียชมหรือเปล่าหรืออะไร
ค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับล่ำลาอย่างเป็นทางการนะครับ พี่ครับ
ลำไป
นะครับ เพราะว่า
ชอบอ่ะลำลายทางการ
ด้วยความเคารพนะพี่นะ
ครับ
หมดพลังแล้วนะพี่นะเจอบอสหลอกทุกครั้งเลย ไม่รู้เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าบอสเขาเป็นอะไรนะ
บอสง่วง
ขออนุญาตนะครับ ขายบอสหน่อย
ง่วงนอนง่วงนอนเนี่ย
นะครับ
บอสง่วงเนาะ
แล้วก็ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะพี่นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจด้วยนะพี่นะกดกระดิ่งนะครับ ติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นนะครับ เวลาเราไลฟ์ก่อนนะครับ แล้วก็ สำคัญนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพนะพี่นะนะครับ นี่คือตัวร้ายของสังคมนะครับ เพราะว่ามาทำนาบนหลังเรานะพี่นะ
สะอึกอยู่ตอนนี้มันดูอยู่สะอึก
นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ